10 บาทอะ
ระเบิดเต็ม
โคตรจบอะมาตูนตันแล้วเพื่อนไป
มีบอร์ดนี่อยู่บอร์ดเห็นหมดอะ
อุ้ยอุ้ยได้ ไอตูนได้ ได้ ชนกูได้
เฮียรถใหญ่มันแรงด้วยที
ได้ เลนลิ้น
รถใหญ่ควันขึ้นหน่อยเฮ้ย
สมหน้าเฮียรถกูควันไม่ขึ้นครับ
A few minutes later.
ช่วยด้วยเพื่อนทางกูตายแล้วเพื่อนโอ้โห
อุ้ยตูนควันขึ้น ตูนรถกูควันขึ้น
เกินไป
เราจะตำรวจ
เป็นอีกไกลตัว
ตำรวจเปล่าวะ อุ้ย
กลางเกม
มัวแต่ดู เดี๋ยวหาไปเอารถอันนี้ดีกว่า เอารถใหญ่ดีกว่า
บอกไหมเพื่อนบอกไหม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 
ภูมิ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 
กูตอนได้นะ
ช่วยด้วยช่วยได้ช่วยด้วยครับ
ตูนมาครบแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้โหจะตายหมดแล้วเพื่อน
ตันหมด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 ปัง
เพื่อนอยู่ในหมดบินโฉบมันบินโฉบโอ้โหไม่ตายสักตัวโคตรเบาอ่ะโอ้โหเพื่อนเราโคตรเบาโอ้โหโอ้โห
อะไรนะถาม
ตูนมาตูนเพื่อนมา
สวยนะแต่ว่าเพื่อนไม่มี damage เลย
ตูนเพื่อนมาเพื่อน ตูน
เอากูตลอดเลยเพื่อน
ตูนเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนไอ้ตูนไอ้ตูน
ผมไม่เอาแต่กลัวเพื่อน
ไอ้ตูน
ไม่ตายสักตัวเลยเพื่อนเนี่ย
ตูนอยู่ไหนเพื่อน
5 วิมี
พี่ตำรวจผม
มีวาร์ป
เสีย
รถกูเสียเหรอ
ต้องแค่ตอน
แป๊บแป๊บกูเจอรถว่ะตูน
นี่อะไร
เฮ้ยตูนตูนเออขับรถเฮ้ยรถ donate เพื่อน ตูนรถ donate กูเจอรถ donate ไอ้ตูน
เพื่อนล่างสาม
อุ้ย
สาม
เอื้อ
ไปแล้ว
ตูนกูแตก